สวัสดีครับก็กลับเข้าสู่การแคสเกมแารเวซอมบี้นะครับซึ่งในคราวที่แล้วผมก็ได้อัดวิดีโอการเล่นด่านสุดท้ายของผมเป็นวันที่ผมรอคอยนะครับแล้วถ้าเราเล่นจบนี้เราก็จะอัลล็อกไอเกตนี่นะครับเซอร์ไวท์ว่าโหมดมันเป็นแบบเล,เ,เ,ลเล่นไปเรื่อยๆครับไม่มีวันจบเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อน กลับมาแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วก็เปิดเพลงด้วย

刚才你好。

มึงใจเย็นหน่อยดิวะคนสร้างเกมจเย็นหน่อยสิครับคนสร้างเกมครับคือว่าโอ๊ยอะไรเนี่ยเยสเย่ชนะ,ะแล้วในที่สุดผมก็ เล่นมาแทบตายนะครับแล้วเราก็ได้จบกันแล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามชมวิดีโอนี้นี่ครับมันมีธงขาวเลยแล้วเอ้นั่นมันหายไปไหนแล้วี่มันสุบหยอดรอนนี้มันท้งชีวิตเออมันสุดยอดรู้สึกก็ได้อีกถ้ยเชียนี่ที่ผมอยากบด้มังชีวิตแล้วก็จะเปิดเสียงแล้วกดว้าว สามว,าว้าวโอ้โห,โหสุดยอดเลยครับชนะแล้วชนะแล้วแล้วเราก็จะมาเปิดเพลงกัน

จบบริบูรณ์นะครับจบบริบูรณ์แล้วสวดยอดอขอบคุณที่มาดูวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบการแคสเกมเพียงแค่นี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย